ที่รู้ ยังมีจิตที่ยังฝักใฝ่อยู่กับสิ่งต่างๆที่ยังยั่วยุอยู่ในจิตในใจแต่รู้ไหมว่าเจ้ามีใครอยู่ในกายสังขารเป็นพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมมีทั้งเบื้องบนนารายณ์วตารมีทั้งปู่ศิวะหรือจะเป็นพระพรหมทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะใช้กายสังขารเจ้าต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลที่บริสุทธิ์นะอย่าไปทำอะไรนอกละเมิดทุกสิ่งทุกอย่างจิตของเจ้าต้องบริสุทธิ์จิตของเจ้าต้องมั่นต่อพระพุทธศาสนามั่นต่อเทพองค์เทวดาพระแม่อุมาพระแม่กาลีพระแม่ลักษมีอยู่ในจิตในใจของเจ้าอยู่ตลอดเวลาเรียกหาท่านท่านจะทำทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาทำกายให้สังขารให้สะอาดบริสุทธิ์ท่านจะลงมาช่วยเหลือให้พุทธบริษัทได้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมการผ่านกายสังขารเจ้าเจ้าจะต้องเป็นผู้ที่รักษาศีลอยู่ในศีลบริสุทธิ์ต่อไปในวันข้างหน้าจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีทำจิตให้บริสุทธิ์เจ้าเกิดมาเพื่อรับใช้พระศาสนารับใช้องค์ดำแสนจันทานะไม่ใช่ไปทำเป็นคนที่มีจิตใจที่โลเลไปโลเลมาไม่ใช่ต้องตั้งมั่นตั้งมั่นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเจ้าจะประสบความสำเร็จในชีวิตกิจการการงานหรือทรัพย์สินเงินทองมันจะได้มาโดยไม่คาดคิดเขาจะประทานให้ด้วยเทพองค์เทวดาเจ้าต้องทำหน้าที่ของตัวเองคือเป็นกายสังขารที่ลงมาเพื่อสัจจวาจาและลั่นไว้ดังถึงสามโลกว่าจะเป็นขอกายสังเป็นการสังขารขององค์ดำเป็นกายสังขารของปู่เบื้องบนเทพองค์เบื้องบนถึงพระแม่ธรณีพระแม่อุมาพระแม่กาลีพระแม่ลักษมีพระแม่ศรีปทุมมาปู่ศรีสุโธมีทั้งนั้นผู้อนันตนาคราชอยู่ในกายสังขารสายยานขององค์ดำท่านเป็นผู้ที่เรียกหาเจ้าเป็นจิตที่บริสุทธิ์จิตที่ตั้งมั่นมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติแล้วเป็นอิสตรีที่งดงามที่จิตในใจเป็นผู้ที่ลงมาด้วยชูบทมนมพันนีงดงามแต่มาแปลงกายเป็นสังขารไม่อยากยุ่งเรื่องทางโลกมันเบื่อหน่ายในทางกิเลสราคะอยากจะเป็นผู้ที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมถึงได้อยู่ในสภาพนี้นี่แหละคือจิตของเจ้ารูปชมนมพันที่งดงามอยู่ในจิตใจควรภูมิใจเถิดงามเหลือเกินงามเลิศในปัตตภีหาใครเปรียบเทียบไม่ได้งามด้วยจิตงามด้วยใจงามด้วยรูปโฉมนมพันเรียกหาพระคุณเจ้าวัจริโตนะเป็นข้าเหนือหัวตั้งใจปฏิบัติใครจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในชีวิต มั่นต่อพระพุทธองค์มั่นต่อจิตใจของตัวเองตั้งมั่นนะตั้งมั่นต่อไป